ประวัติศาสตร์ของตะวันตก สมัยก่อนประวัติศาสตร์คือ ช่วงเวลาที่มนุษย์ยังไม่มีตัวอักษรจดบันทึกเรื่องราวของสังคม นักโบราณคดีเป็นผู้ศึกษาเรื่องราวของสมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นหลัก โดยศึกษาจากซากพิมพ์ดึกดำบรรพ์หรือพิมพ์หิน โบราณสถาน โบราณวัตถุ โครงกระดูก สิ่งของเครื่องใช้ ภาพวาดตามผนังหรือบนสิ่งของต่างๆ เป็นต้น สมัยโบราณ โดยสมัยก่อนประวัติศาสตร์มีการแบ่งเป็นยุคย่อย คือ ยุคหินกับยุคโลหะ ทั้งนี้ยุคหินยังมีการแบ่งออกเป็น ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ ส่วนยุคโลหะก็มีการแบ่งเป็น ยุคสำริดกับยุคเหล็ก เป็นยุคที่มนุษย์เริ่มรู้จักนำหินมาปรับใช้เป็นเครื่องมือเครื่องใช้หรืออุปกรณ์และอาวุธ นักโบราณคดีกำหนดให้ยุคหินของมนุษย์ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ สากล อยู่ระหว่าง สองล้านปี ถึงประมาณ สี่พัน ปีมาแล้ว แต่เนื่องจากสิ่งที่เหลือเป็นหลักฐานอยู่จนถึงปัจจุบัน มีเพียงชนิดเดียวคือหิน ดังนั้นเราจึงเรียกยุคนี้ว่า ยุคหิน ทั้งนี้ ยุคหินตามพัฒนาการเทคโนโลยี การทำเครื่องมือเครื่องใช้ยังแบ่งออกเป็นสามยุคย่อยคือ ยุคหินเก่า ยุคหินกลาง และยุคหินใหม่ดังนี้ ยุคหินเก่า อยู่ระหว่าง สองล้านห้าถึงหนึ่งหมื่น ปีมาแล้ว มนุษย์ในยุคนี้อาศัยอยู่ในถ้ำหรือเพิงผา ยังไม่มีความคิดสร้างที่อยู่อาศัยโดยใช้วัสดุธรรมชาติหรือตั้งรกรากถาวร ดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์หาปลาและเก็บหาผลไม้ในป่า เมื่ออาหารตามธรรมชาติหมดก็อพยพไปหาแหล่งอาหารที่อื่นต่อไป มนุษย์ยุคหินเก่า รู้จักประดิษฐ์เครื่องมืออย่างหยาบๆ เครื่องมือที่ใช้ทั่วไปคือ เครื่องมือหินกระเทาะ ที่มีลักษณะหยาบ ใหญ่ หนา กระเทาะเพียงด้านเดียวหรือสองด้าน ไม่มีการฝนให้เรียบ มนุษย์ยุคหินเก่า รู้จักนำหนังสัตว์มาทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม รู้จักใช้ไฟเพื่อให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ให้แสงสว่าง ให้ความปลอดภัย และหุงหาอาหาร มีการฝังศพทำพิธีกรรมเกี่ยวกับการตาย และมีการนำเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธต่างๆของผู้ตาย ฝังไว้ในหลุมด้วย นอกจากนี้มนุษย์ยุคหินเก่ายังรู้จักสร้างสรรค์งานศิลปะ ซึ่งพบภาพวาดตามผนังถ้ำที่ใช้ สีฝุ่นสีต่างๆได้แก่ สีดำ น้ำตาล ส้ม แดงอ่อน และเหลือง ภาพที่วาดส่วนใหญ่เป็นภาพสัตว์เช่น วัวกระทิง ม้าป่า กวางแดงเป็นต้น ภาพวาดที่มีชื่อเสียงของมนุษย์ยุคหินเก่า อยู่ที่ถ้ำลาสโก ประเทศฝรั่งเศส หลักฐานเครื่องมือหินที่นักโบราณคดีพบตามที่ต่างๆ เช่น ทวีปยุโรป เอเชีย ออสเตรเลีย และทวีป อเมริกา ทำให้มีการตั้งชื่อมนุษย์ยุคนี้ตามสถานที่ที่พบหลักฐานเช่น มนุษย์ชวา พบที่เกาะชวาประเทศอินโดนีเซีย มนุษย์ปักกิ่ง พบที่ถ้ำใกล้กรุงปักกิ่งประเทศจีน มนุษย์นีแอนเดอร์ทัล พบที่หุบเขาแอนเดอร์ประเทศเยอรมนี มนุษย์โครมันยอง พบที่ถ้ำไครมันยองประเทศฝรั่งเศส มนุษย์โครมันยองเป็นมนุษย์ยุคหินเก่ารุ่นสุดท้าย อายุระหว่าง สามหมื่น ปีมาแล้ว ที่ค้นพบและมีลักษณะเหมือนมนุษย์ปัจจุบัน ยุคหินกลางอยู่ระหว่าง หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปีมาแล้ว มนุษย์ยุคนี้รู้จักทำเครื่องมือหินที่มีความประณีตมากขึ้นด้วยการกระเทาะ ผิวด้านใดด้านหนึ่งหรือทั้งสองด้านออกให้เกิดความคม ทำให้เครื่องมือหินในยุคนี้มีรูปทรงที่เหมาะแก่การใช้งานมากขึ้นกว่าเดิม เครื่องมือยุคหินกลางที่พบมีทั้งเครื่องมือสับ ตัด ขุดและทุบ หลักฐานเครื่องมือหินของมนุษย์ในยุคหินกลาง พบในทวีปยุโรปและทวีปเอเชีย โดยพบครั้งแรกในเวียดนามเรียกว่า วัฒนธรรมฮัวบิเนียน จัดเป็นวัฒนธรรมยุคหินกลางของประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทยด้วย ยุคหินใหม่อยู่ระหว่าง สี่พัน ถึง หกพัน ปีมาแล้ว มนุษย์ยุคนี้มีความเจริญทางวัตถุมากกว่ายุคหินกลาง รู้จักควบคุมธรรมชาติมากขึ้น รู้จักพัฒนาการทำเครื่องมือหินอย่างประณีตโดยมีการขัดฝนหิน ทั้งชิ้นให้เป็นรูปร่างลักษณะต่างๆ เพื่อให้เครื่องมือมีประสิทธิภาพในการใช้สอยมากขึ้นกว่าเครื่องมือรุ่นก่อนหน้านี้ เช่น มีดหิน ที่สามารถตัดเฉือนได้แบบมีดโลหะ มีการต่อด้ามยาวเพื่อใช้แผ่นหินลับคมเป็นเสียมขุดดิน หรือต่อด้ามไม้สำหรับจับเป็นขวานหิน สามารถปั้นหม้อดินและใช้ไฟเผา สามารถทอผ้าจากเส้นใยพืชและทอเป็นเชือกทำเป็นแหหรืออวนจับปลา ลักษณะสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่จำแนกมนุษย์หินใหม่ออกจากมนุษย์ยุคหินกลาง ก็คือการที่มนุษย์ยุคนี้รู้จักการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ในระดับที่ซับซ้อนมากขึ้น เช่นมีการปลูกข้าวและพืชอื่นๆ เช่น ถั่ว ฟัก บวบ และเลี้ยงสัตว์หลายชนิดมากขึ้น เช่น แพะ แกะ และวัว ซึ่งก็คงทั้งไว้ใช้งานและเป็นอาหาร วัฒนธรรมยุคหินใหม่พบอยู่ทั่วโลก แต่หลักฐานสำคัญที่มีลักษณะโดดเด่นคือ การสร้างอนุสาวรีย์หิน ที่มีชื่อเสียงคือสโตนเฮนจ์ในประเทศอังกฤษ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นเพื่อใช้คำนวณเวลาทางดาราศาสตร์ เพื่อพิธีกรรม เพื่อบวงสรวงดวงอาทิตย์และเพื่อผลผลิตทางการเพาะปลูก ยุคโลหะเริ่มเมื่อประมาณ สี่พัน มาแล้ว มนุษย์ยุคนี้มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อันแสดงถึงการพัฒนาความสามารถทางความคิด ด้วยการมีความสามารถนำโลหะมาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้นั่นเอง ในระยะแรกของยุคโลหะ จะพบว่าพวกเขารู้จักหลอมทองแดง และดีบุกซึ่งเป็นโลหะที่ใช้อุณหภูมิไม่สูงนักในการหลอม ต่อมาจึงพัฒนาความรู้และเทคโนโลยีขึ้นมาจนสามารถหลอมเหล็กได้ ซึ่งการหลอมเหล็กต้องใช้อุณหภูมิสูง นักโบราณคดีจึงแบ่งยุคโลหะออกเป็น ยุคตามความแตกต่างของระดับเทคโนโลยีและวัสดุที่นำมาใช้ทำเครื่องมือเครื่องใช้ ดังนี้ ยุคสำริด การเริ่มต้นของยุคสำริดในแต่ละภูมิภาคจะต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่จะเริ่มระหว่างประมาณ สี่พัน ปีมาแล้ว ในช่วงเวลานี้มนุษย์รู้จักนำทองแดงผสมกับดีบุกหลอมรวมกันกลายเป็นโลหะผสมที่เราเรียกว่าสำริดมาใช้ทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ และอาวุธที่มีคุณภาพดีกว่าที่ทำจากหินขัดมาก การดำรงชีวิตของมนุษย์ยุคนี้ก็เปลี่ยนไปจากการเป็นชุมชนเกษตรกรรมเล็กๆ กลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าชุมชนเมือง มีการจัดแบ่งความสัมพันธ์ของคนในสังคมตามความสัมพันธ์และความสามารถ ซึ่งพัฒนาการนี้ทำให้สังคมมีความมั่นคงและมีการสั่งสมอารยธรรมได้อย่างรวดเร็วกว่าที่ผ่านมา แหล่งอารยธรรมสำคัญที่มีพัฒนาการจากสังคมสมัยหินใหม่สู่สมัยสำริด เช่น แหล่งอารยธรรม เมโสโปเตเมีย ในภูมิภาคเอเชียตะวันตก แหล่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำ ในในประเทศอียิปต์ แหล่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุในประเทศอินเดีย และแหล่งอารยธรรมลุ่มแม่น้ำฮวงเหอในประเทศจีนเป็นต้น ยุคเหล็ก เริ่มเมื่อประมาณ สามพันสองร้อย ปีมาแล้ว เป็นช่วงของการพัฒนาการทางเทคโนโลยีที่ต่อเนื่องจากยุคสำริด หลังจากที่มนุษย์สามารถนำทองแดงมาผสมกับดีบุก และหลอมเป็นโลหะผสมได้แล้ว มนุษย์ก็คิดค้นหาวิธีนำเหล็ก ซึ่งเป็นโลหะที่มีความแข็ง และทนทานกว่าสำริด มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้และอาวุธ ด้วยการใช้อุณหภูมิในการหลอมที่สูงกว่าการหลอมสำริด แล้วจึงตีโลหะเหล็กในขณะที่ยังร้อนอยู่ให้เป็นรูปทรงที่ต้องการ เนื่องจากเหล็กใช้ทำเครื่องมือเครื่องใช้มีความเหมาะสมกับงานการเกษตร ที่ต้องใช้ความแข็งแรงมากกว่าสำริด และมีความทนทานกว่าด้วย จึงทำให้มนุษย์ยุคเหล็กสามารถทำการเกษตรได้ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้เหล็กยังใช้ทำอาวุธที่มีความแข็งแกร่งและทนทานกว่าสำริด จึงทำให้สังคมมนุษย์ยุคนี้ที่พัฒนาเข้าสู่ยุคเหล็กและเข้าสู่ความเป็นรัฐได้ด้วยการมีกองทัพที่มีประสิทธิภาพกว่าสามารถปกป้องเขตแดนของตนเองได้ดีกว่า ทำให้สังคมเมืองของตนมีความมั่นคงปลอดภัย และในที่สุดก็สามารถขยายอิทธิพลไปยังดินแดนอื่นๆได้ในเวลาต่อมา สมัยประวัติศาสตร์ของตะวันตกแบ่งออกเป็นสี่ยุคดังนี้ ยุคโบราณ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำ ไทกริส ยูเฟรทีส หรือเมโสโปเตเมีย เป็นอู่อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกสมัยโบราณ โดยตั้งอยู่ระหว่างแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำไทกริส และแม่น้ำยูเฟรตีส ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ในเขตแดนของประเทศอิรัก ซึ่งมีกรุงแบกแดดเป็นเมืองหลวง แม่น้ำทั้งสองสาย มีต้นน้ำอยู่ในอาร์เมเนีย และเอเชียไมเนอร์ ไหลลงสู่ทะเลที่อ่าวเปอร์เซีย บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสตอนล่าง เรียกว่าบาบิโลเนีย เป็นเขตซึ่งอยู่ติดกับอ่าวเปอร์เซีย อาณาบริเวณที่เรียกว่าเมโสโปเตเมีย อาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับทะเลดำและทะสาบแคสเปียน ทิศตะวันตกเฉียงใต้ ติดต่อกับคาบสมุทรอาระเบียซึ่งล้อมรอบด้วยทะเลแดงและมหาสมุทรอินเดีย ทิศตะวันตก ติดต่อกับที่ราบซีเรียและปาเลสไตน์ ทิศตะวันออก ติดต่อกับที่ราบสูงอิหร่าน บริเวณแม่น้ำไทกริส ยูเฟรทีส หรือบริเวณประเทศอิรักในปัจจุบัน ในอดีตเป็นดินแดนที่มีร่องรอยความเจริญรุ่งเรืองมาก่อน จนกลายเป็นอู่อารยธรรมของโลก ดินแดนแห่งนี้เป็นเขตที่มีความอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากมีแม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน จึงเหมาะต่อการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ จึงมีชื่ออีกอย่างว่าหนึ่ง ดินแดนพระจันทร์เสี้ยวณอุดมสมบูรณ์ หรือวงเคราะห์แห่งความอุดมสมบูรณ์ หรือที่รู้จักกันคือ ดินแดนเมโสโปเตเมีย ดินแดนเมโสโปเตเมีย ได้พบหลักฐานที่ยืนยันว่าดินแดนบริเวณนี้เป็นแหล่งอารยธรรมโบราณ ในแถบเอเชียไมเนอร์ สองฝั่งแม่น้ำทั้งสองเป็นที่ราบอุดมสมบูรณ์ ตั้งแต่ฝั่งตะวันออกของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จนกระทั่งที่ไหลลงสู่อ่าวเปอร์เซีย เป็นแหล่งที่มีการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ เช่นเดียวกับประเทศอียิปต์ และผู้ที่เข้าครอบครองดินแดนแถบนี้ส่วนมากจะเป็นพวกเร่ร่อนในทะเลทราย ถ้ากลุ่มใดเข้มแข็งก็มีอำนาจปกครองอาณาบริเวณที่อุดมสมบูรณ์ พวกที่อ่อนแอก็จะเร่ร่อนต่อไป หรืออยู่ในอำนาจผู้ที่แข็งแรงกว่า การปกครองแต่ละเมืองจึงเป็นแบบนครรัฐ มีอิสระ ชนชาติต่างๆที่อาศัยอยู่ในแถบนี้มีหลายเผ่าพันธุ์ กลุ่มชนต่างๆ ที่สร้างสรรค์อารยธรรมและมีหลักฐานปรากฏอยู่คือชาวสุเมเรียน ชนชาติสุเมเรียน เป็นชนชาติแรกที่สร้างความเจริญขึ้นในบริเวณเมโสโปเตเมีย ซึ่งเชื่อกันว่าชาวสุเมเรียน ได้อพยพมาจากที่ราบสูงอิหร่าน และได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณตอนล่างสุดของลุ่มแม่น้ำไทกริส และยูเฟรติสตรงส่วนที่ติดกับอ่าวเปอร์เซีย โดยเรียกบริเวณนี้ว่า ซูเมอร์ นักประวัติศาสตร์ถือว่า ซูเมอร์คือแหล่งกำเนิดของนครรัฐแห่งแรกของโลก การตั้งถิ่นฐานเริ่มแรกของชาวสุเมเรียนนั้น เป็นเพียงหมู่บ้านกสิกรรม ต่อมาเมื่อรวมกันและได้มีการสร้างชลประทานขึ้น ทำให้หมู่บ้านได้รวมเป็นศูนย์กลางการปกครองในลักษณะของเมือง เมืองที่สำคัญได้แก่ อิเร็ก อิริดู เออร์ ลาซา ลากาส อุมมา นิปเปอร์ คิดเป็นต้น เมืองต่างๆเหล่านี้มีฐานะเป็นศูนย์กลางของการปกครองที่ไม่ขึ้นต่อกันที่เรียกว่า นครรัฐ โดยแต่ละนครรัฐดูแลความเป็นอยู่ของคนในนครรัฐของตน ความเจริญของอารยธรรมสุเมเรียน ได้แก่ การประดิษฐ์ตัวอักษร อารยธรรม สุเมเรียน เป็นชนชาติแรกในดินแดนเมโสโปเตเมียที่รู้จักการประดิษฐ์ตัวอักษรได้เมื่อ สามร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช เริ่มแรกตัวอักษรของชาวสุเมเรียนเป็นตัวอักษรภาพ ต่อมาได้มีการดัดแปลงคิดสัญลักษณ์ต่างๆใช้แทนภาพ ทำให้ง่ายต่อการบันทึกยิ่งขึ้น เครื่องหมายบางตัวใช้แทนเสียงในการผสมคำ มีจำนวนมากกว่า สามร้อยห้าสิบ เครื่องหมาย หลักฐานตัวอักษรของชาวสุเมเรียน พบในแผ่นดินเผาตัวอักษรเขียนด้วยก้านอ้อในขณะที่ดินเหนียวยังอ่อนตัว แล้วนำไปตากแดดหรือเผาให้แห้ง ตัวอักษรจึงมีลักษณะคล้ายลิ่ม จึงเรียกว่าอักษรลิ่มหรือคูนิฟอร์ม เนื่องจากคำว่า cuneiform มาจากภาษาละตินว่า cuneus แปลว่า ลิ่ม อักษรคูนิฟอร์ม หรืออักษรลิ่มของชาวซูเมเรียน วรรณกรรม วิธีการเขียนตัวอักษรลิ่มไม่สะดวกต่องานเขียนที่มีขนาดยาวๆ เพราะแผ่นดินเหนียวแผ่นหนึ่งบรรจุข้อความได้เพียงเล็กน้อย แต่ชาวซูเมเรียนมีวรรณกรรมที่ท่องจำสืบต่อกันมาเช่น นิยาย กาพย์ กลอน ส่วนเรื่องสั้นมีจารึกไว้ในแผ่นดินเผา งานเขียนส่วนใหญ่เขียนโดยนักบวช จึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อศาสนาเป็นส่วนใหญ่เช่น โคลงสดุดีเทพเจ้า เพลงสวดเป็นต้น ซิกกุรัตสถาปัตยกรรมของชาวซูเมเรียน ปฏิทินและการชั่งตวงวัดปฏิทินของชาวซูเมเรียนเป็นปฏิทินแบบจันทรคติคือ เดือนหนึ่งมี ยี่สิบเก้า วัน ปีหนึ่งมี สิบสอง เดือน แต่ละเดือนแบ่งออกเป็น สี่ สัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งมี เจ็ดถึงแปด วัน ส่วนระบบการชั่งตวงวัดของชาวซูเมเรียนแบ่งออกเป็น ทาเลนต์ เชเคิล และมีนา ดังนั้น หนึ่ง เชเคิล เป็น หนึ่ง มีนา หกสิบ มีนา เป็น หนึ่ง ทาเลนต์ หนึ่ง มีนาประมาณ หนึ่ง ปอนด์กว่า เรียกว่าใช้ระบบฐาน หกสิบ ซึ่งมีอิทธิพลต่อการแบ่งเวลาในปัจจุบัน คือ หกสิบ วินาที เป็น หนึ่ง นาที หกสิบ นาที เป็นชั่วโมง ชาวแอคคัก เป็นพวกเร่ร่อนเผ่าเซมิติกที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณซีเรียและทะเลทรายอาหรับ ได้เข้ามารุกรานยึดครองพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมโสโปเตเมีย เมื่อประมาณ สองพันสามร้อย ปี ก่อนคริสต์ศักราช โดยมีผู้นำชาวแอคคัดคือซากอน ได้ยกทัพยึดครองนครรัฐของชาวซูเมเรียนในซูเมอร์ และรวบรวมดินแดนตั้งแต่ฝั่งทะเลเมดิเตอร์เนียน ไปจนถึงอ่าวเปอร์เซีย เข้าเป็นจักรวรรดิแรกในเมโสโปเตเมีย แต่ยึดครองได้ไม่นานก็ถูกชาวซูเมเรียนล้มล้างอำนาจและจัดตั้งนครรัฐขึ้นมาปกครองใหม่ ชาวอมอไรต์ เป็นชนเผ่าเซเมติก อพยพจากทะเลทรายอาระเบีย เข้ามายึดครองนครรัฐของชาวซูเมเรียนและสถาปนาจักรวรรดิบาบิโลเนียขึ้นเมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อนคริสต์ศักราช โดยมีนครบาบิโลนเป็นศูนย์กลางการปกครอง ซึ่งมีกษัตริย์ที่สำคัญคือพระเจ้าฮัมมูราบี ที่ได้รวบรวมกลุ่มต่างๆในเมโสโปเตเมีย ให้อยู่ภายใต้อำนาจการปกครอง ซึ่งผลงานสำคัญของพระองค์คือประมวลกฎหมาย ฮันมามูราบี เป็นกฎหมายที่ผสมผสานวัฒนธรรมชาวอาหรับกฎของเผ่า เซมิติกและจารีต ประเพณีของพวกซูเมเรียน กฎหมายนี้ครอบคลุมด้านชีวิตความเป็นอยู่ของคนในสังคม เศรษฐกิจการถือครองที่ดินการทำมาหากินและอื่นๆ นอกจากนี้ก็กำหนดบทลงโทษที่เรียกว่า การลงโทษแบบตาต่อตา ฟันต่อฟัน กล่าวคือ ถ้าผู้ทำผิดทำให้ใครตาบอด ผู้ทำผิดนั้นก็จะถูกลงโทษด้วยการถูกทำให้ตาบอดเช่นกัน จักรวรรดิบาบิโลเนียถูกชาวฮิตไทรุกรานและล่มสลายลงเมื่อ หนึ่งพันหกร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราช จารึกประมวลกฎหมายของพระเจ้าฮัมมูราบี ชาวฮิตไทเป็นชนเผ่าอินโดยูโรเปียนที่ตั้งถิ่นฐานทางตอนใต้รัสเซียได้อพยพขยายตัวมาตามแม่น้ำยูเฟรทีสและเข้าโจมตีทางเหนือของซีเรีย และปล้นสะดมกรุงบาบิโลเนียของพวกอมอไรต์เมื่อประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ปีก่อนคริสต์ศักราช ช่วงเวลาที่พวกฮิตไทต์มีอำนาจในเมโสโปเตเมียนั้นเป็นเวลาเดียวกับที่อียิปต์เรืองอำนาจ ทำให้ทั้งสองอาณาจักรทำสงครามแย่งชิงดินแดนเมโสโปเตเมีย ภายหลังสงบศึกจึงแบ่งพื้นที่กันยึดครอง กล่าวกันว่าพวกฮิตไทต์มีความสามารถในการรบมาก โดยเป็นชนเผ่าแรกที่นำเหล็กมาใช้ในการทำอาวุธรู้จักใช้ม้ารถเทียมม้า ทำให้กองทัพเข้มแข็งและเคลื่อนที่ได้รวดเร็ว ชาวแอสซีเรียน เป็นชนชาตินักรบ มีวินัยกล้าหาญ มีศูนย์กลางอยู่ที่กรุงนิเนเว ได้สร้างอารยธรรมการสลักภาพนูนต่ำ ด้านการรบและการล่าสัตว์มีการสร้างวังขนาดใหญ่ และสร้างห้องสมุดแห่งแรกของโลกโดยพระเจ้าแอซูนบานิปาลที่เมืองนิเนเว ชาวแคสเดีย หรือพวกบาบิโลเนียใหม่ เป็นชนเผ่าฮีบรู ในสมัยพระเจ้าเนบูคัดเรซา ได้สร้างพระราชวังขนาดใหญ่และสร้างสวนพฤกษชาติบนพระราชวัง เรียกว่า สวนลอยแห่งกรุงบาบิโลน นับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก นอกจากนั้นพวก คานเดีย ยังมีความรู้เรื่องการชลประทาน ดาราศาสตร์ และคำนวณการโคจรของดวงอาทิตย์ในรอบปีได้อย่างถูกต้อง หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยค่ะ